โคฮันเตอร์สวัสดีครับ วันนี้การเดินทางนะครับ การตระเวนกินเมนูเนื้อของเราได้เกิดขึ้นอีกแล้วนะครับ จากการได้รับคำเชื้อเชิญจากคุณโดมนะครับ ผู้กำกับภาพยนตร์เรื่อง Heartbeat เสี่ยงนักรักมั๊ยลุงนะครับ บอกว่ามีร้านปิ้งย่างหม่าล่า ปลาร้า สุดแสนอร่อยในมหาสารคามนะครับ การเดินทางของเราวันนี้จึงเป็นการเดินทางเข้าเมือง ไม่ได้เข้าป่าไม่ได้ลุยเหมือนเดิมแล้วนะฮะวันนี้มันขอมาลุยเมืองก่อนดีกว่านะครับ ไปดูกันซิว่ามันจะเด็ดขนาดไหนครับ มาถึงสารคามกันแล้วนะฮะอยู่กับพี่โดมนะครับ คนให้กำเนิดโคฮันเตอร์เลยนะเนี่ยแต่พี่มีอาชีพหนึ่งคือ
ผู้กำกับภาพยนตร์ครับผู้กำกับภาพยนตร์ผู้กำกับซีรีส์
ผู้กำกับภาพยนตร์ ผลงานภาพยนตร์ที่ผ่านมา
Heartbeat เสียงนักรักมั๊ยลุงครับ
เคนธีรเดช
เป็นพี่เคน
ทำให้กระแสลุงมา
ใช่
หลายคนรักลุง
หลายคนก็
มี บางลุง ผมดู Heartbeat นะฮะ ด้วยความรู้จักพี่โดมเป็นส่วนตัวด้วย ดู character หนังแล้วก็ยังต่างกันกับพี่มากเลย
เราคิดมาจากความโลกยุคนี้เป็นโลกของคนยุคใหม่กำลังมาคนยุคเก่าก็ยังอยู่อยากจะให้คนสองยุคเนี่ยเดินทางร่วมกันได้แบบเข้าใจซึ่งกันและกันมากๆเราก็เลยคิดหนังเรื่องนี้ขึ้นมา
ก็เห็นกิมมิคพี่สอดเข้าไปเยอะเลย เรื่องคนสองวัยเรื่อง item ต่างๆ ในหนังเยอะมากสนุกมากกับ item ต่างๆพวกนี้
จริงๆเราก็อยากจะใส่ให้มันเขาเรียกว่าภาษาหนังอะเนาะมันน่าจะมีเรื่องพวกนี้บ้างเพราะว่าถ้าไม่ได้คิดก็เป็นเรื่องของความสนุกไปแต่ถ้าคนได้คิดตามมันก็จะเห็นว่าอ๋อเนี่ยมันคือเรื่องของการที่เราอยากจะพูดถึงอะไรบางอย่างที่มันอยู่ในหนังหรืออยู่ในชีวิตจริงของคนหนังมันสะท้อนได้หลายๆอย่างบันทึกโลก
ครับ
ในช่วงเวลาช่วงประวัติศาสตร์นี้ช่วงเวลานี้เราอยากจะบันทึกในช่วงเวลานี้ว่าเด็กคิดอะไรผู้ใหญ่คิดอะไรและผู้ใหญ่ที่ยังไม่ได้ถึงขั้นเป็นคนแก่เป็นแบบวัย40 เขาคิดอะไรใช่ไหมเด็ก20เขาคิดอะไร
ครับ
มันต้องการแลกมุมมองแต่ถามว่ามันอยู่ด้วยกันได้แหละเราอยากให้ทุกคนอยู่ด้วยกันได้อย่างมองเห็นถึงความรัก
เห็นพี่วนเวียนแถวอีสานบ่อยมาก
อีสานเนาะมันก็มีความเป็นไทยสูงความเป็นพื้นถิ่นแล้วก็มีเรื่องของวัฒนธรรมที่มันชัดเจน
ครับ
ผมชอบเสื้อผ้าใช่ไหมเรื่องของการใช้ชีวิตเรื่องของการกินอยู่เนี่ยก็อย่างส้มตำอย่างเงี้ยคนต่างชาติก็โอ้โหชอบมากตั้งแต่สมัยโบราณแล้วที่มีคำว่าปะปะยะปอกปอกคนกินแล้วก็รู้สึกว่าเอ้ยนี่มันคืออาหารอีสานชัดเจนเช่นปลาร้าอย่างเช่นอาหารลาบมันก็ลาบเหนือก็จะเป็นแบบหนึ่งลาบอีสานก็จะเป็นแบบหนึ่งแต่ส้มตำเนี่ยชัดเจน
ครับ ปกติโคฮันเตอร์เราจะเข้าป่านะครับ วันนี้ถูกเชิญมาเข้าเมืองนะครับ ก็เลยอ่ะมาพูดคุยเรื่องเหล่านี้กันอยู่ แต่ตามธรรมเนียมของโคฮันเตอร์แล้วเราต้องทำอาหาร
อ่า
จากเนื้อ แน่นอนว่าวันนี้ผมมีเนื้อจากฟาร์มบัวงามนะครับ
อ่า
จากร้อยเอ็ดพนมไพร
อ่า
เป็นพรีเมียมวากิว1ชิ้น
เอ้ย
แล้วก็จะมี ribeye โคขุนมาอีก1ชิ้น มาดูซิว่าหมักน้ำปลาร้าย่างกับซอสหม่าล่าจะเป็นยังไงนะครับ กับเนื้อโคฮันเตอร์นะครับ เดี๋ยวไปชิมกันนะครับ ยังอยู่กับพี่โดมเดี๋ยวเราไปกินกัน
ได้เลยครับ
ครับผม
จิบซะหน่อยก่อน
ได้ <laughs> คอยแห้งนะพี่คุยกันยาว โอเคครับตอนนี้เราอยู่ที่ร้านปู้อาโอ ปลาร้าหมาล่าบายอีหลาคำแพงนะครับพิกัดอยู่ที่หน้าหออาณาจักรฟ้านะครับใกล้ๆกับวงเวียนมมสนะครับเส้นท่าขอนยางนะครับแน่นอนครับเรามาที่ร้านหมาล่าเราจะมาปิ้งย่างกันแต่ด้วยความเป็นโคฮันเตอร์นะครับผมมีเนื้อพรีเมียมวากิวจากฟาร์มบัวงามจะมาปะทะกันกับซอสปลาร้าอีหลาคำแพงแล้วก็มีผงหมาล่าโรยนะครับดูซิว่าวันนี้ หน้าตาจะเป็นยังไงรสชาติจะเป็นยังไงติดตามกันครับ เนื้อ โคขุนจากฟาร์มบัวงามกับน้ำปลาร้าอีหลาคำแพงนะครับเดี๋ยวเราย่างกันแล้วก็จะไปโรยผงหม่าล่ากันนะครับ โคฮันเตอร์โคฮันเตอร์ มันต้องเนื้อเน้นๆแบบนี้โคฮันเตอร์ โอเคครับเราเฉือนเนื้อดูแล้วนะฮะเช็คดูแล้ว สุกไปนิดนึง โรยผงมาล่าก่อนนะครับ ปลาร้ามาล่าใบหลักกำแพง มาใส่กันเต็มใส่กันเต็มใส่กันไม่ยั้ง น้ำปลาร้ากับผงหม่าล่ามันเข้ากันมากเลยครับอยากกำแพงจัดให้ อู้อาโอ